วันนี้นะครับผมก็ไม่ได้มาสุ่มเอาตัวใหม่นะครับ ซึ่งเพราะว่าที่ผมไม่สุ่มเนี่ยก็ตู้ buff มันยังไม่มานะครับ ระหว่างรอตู้ buff เนี่ยเราจะมาวิเคราะห์ไปพร้อมกันนะครับว่า มันเป็นตัวที่เก่งหรือไม่หรือว่าควรสุ่มหรือเปล่านะครับ ส่วนตัวนะครับผมชอบนะครับตัวนี้นะครับ เนื่องจากที่มัน เป็นตัวนะครับ <laughs> ก็มันเท่นะครับ เราก็มาดูความสามารถมันดีกว่านะครับ ซึ่งอันที่ผมเห็นเลยก็คือ นี่นะครับ โจมตีครั้งสุดท้ายนะครับ ก็เป็นความสามารถที่ธรรมดามากเลยนะครับ ก็น่าจะมีกันหลายตัวนะครับ แล้วก็ ทางด้านของ skill buff buff มันก็เพิ่มค่อนข้างน้อย นะครับ อัตราการใช้ทักษะแล้วก็แม่นยำทักษะ ไม่มีโล่ด้วยนะครับ ไม่คุมโล่ด้วย ดู อย่างเมกุมินนะครับ อันนี้มันยังเพิ่มเยอะกว่านะครับ เพราะว่ามันเพิ่ม สามสิบห้า เลยนะ ก็ประมาณนั้นนะครับ skill buff เนี่ยก็รู้สึกว่าจะงันๆนะครับ ไม่ค่อยมีอะไรวิโสวิเศษอะไรมากมายนะครับ และเราก็มาดู skill นี้กันเลยนะครับ skill โจมตีนะ จากที่ผมไปดูรีวิวมานะครับ ผมก็จะมาแสดงความคิดเห็นนะครับว่าตัวนี้นั้นมันเก่งหรือไม่นะครับ ซึ่งผมก็ยังไม่มีนะครับ ผมถ้าผมมีนี่ผมเอาไปรีวิวไปแล้วนะครับป่านนี้ ยกเลิกอมตะของศัตรูนะครับ จากนั้นก็ก็ทำการหยุดยั้งเลน <laughs> หยุดยั้งยกเลิกผลลัพธ์ด้านลบ คือก็แบบว่าฝั่งตรงข้ามมี buff อยู่นะครับ ก็จะทำให้ buff ของฝ่ายตรงข้ามนั้น หายไปนะครับ แล้วก็ลดการต้านทักษะถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ลดต้านทักษะ หกสิบ เลยเหรอ เอ่อ ถ้ามันลดถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เราก็ต้องมาดูนะครับว่ามันจะ skill ลึกแค่ไหนนะครับ ถ้ามัน skill ไม่ลึกมากเนี่ย มันก็ ตายแค่ตัวแท้งนะครับ พวกแท้งเนี่ยน่าจะ ตายไวขึ้นนะครับ ประมาณนั้น เพราะว่า มันจะลดการหลบทักษะนะครับ เอ่อ แล้วก็สร้างความเสียหายนะครับ สามพันหกร้อย นะครับ ก็ถือว่า ค่อนข้างแรงเลยนะครับ แรง แรงมาก นี่นะครับ ก็เป็นธาตุมืดอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่มี damage แรงนะครับ แต่ว่าจากที่ผมไปดูรีวิวมานะครับ จากช่องต่างๆนะครับ ที่ผมไม่ได้ระบุไว้นะ คือตัวมันนะครับ ค่อนข้างที่จะตีแบบระยะ ตีระยะสั้นนะครับ ระยะค่อนข้างสั้นมากเลยนะครับ แล้วก็ skill ก็ไม่ได้ลึกมากนะครับ จากที่ผมไปดูรีวิวของคนอื่นมานะ ซึ่ง มันทำให้ตัวนี้นั้น ดูกากไปเลยนะครับ แต่ว่าในอนาคตเนี่ยเขาอาจจะปรับให้มันเก่ง ปรับให้มันเก่งขึ้นก็ได้นะครับ ก็ไม่รู้นะครับ ตอนนี้เราก็ดูทางด้านของ ทางเกมก่อนนะครับว่า มันจะมีการปรับอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่านะครับ แล้วก็ความสามารถเก้าดาวเนี่ยก็จะมีเด่นๆเลยก็คือสร้างร่างโคนั่นเองนะครับ ซึ่งตัวอื่นๆเนี่ยมัน มันก็สามารถเล่นได้นะครับผมตัวนี้เอาไป เล่นเป็น <laughs> เออช่างมันเถอะครับสสรุปว่าจะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยค่อนข้างใช้ได้นะครับผมเพราะว่าเป็นตัวแทงด้วยแล้วก็มีเงือกสุดท้ายนะครับ ซึ่งมันมีร่างเก้าดาวด้วยนะครับเอาไปเล่นคอมโบกับ ตัวบินนะครับ น่าจะใช้ได้ดีเลยนะครับ โอเคนะครับ การวิเคราะห์ครั้งนี้นะครับก็ ในความคิดเห็นผมนะครับตัวนี้เนี่ยออกไปให้สิบเต็มเออเออเอาแบบนี้ดีกว่า ให้สิบ เต็มสิบเนี่ยผมให้ ห้า ไปครึ่งครึ่งไป เพราะว่าหนึ่งเลยมันตีไม่ไกลนะครับแต่ว่ามันตีแรงนะ มันแต่ว่ามันตีไม่ข้ามครับผมมันมันไม่ข้ามไปไกลอ่ะเออ คือแล้วก็ระยะยืนมันก็สั้นด้วยนะครับแล้วก็การไล่ skill มันเนี่ย ก็ค่อนข้างช้านะครับ มันก็เลยทำให้ผมนั้นคิดว่า อยู่ได้แค่ให้คะแนนมันแค่ห้าเต็มสิบก็แล้วกันนะครับ ซึ่งท่านผู้ชมคิดเห็นยังไงนะครับก็สามารถคิดเห็นได้นะครับ แล้วก็ คลิปนี้เนี่ยก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับเพราะว่าผมก็คิดว่าผมน่าจะไม่สุ่มนะครับผมอาจจะข้ามไปเลยก็ได้นะครับผมก็จะเก็บตัวดองไปยาวๆเลยนะ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ลาก่อนนะครับบ๊ายบาย